วันนี้เราจะมา รีวิว Hulkbuster จากค่าย comiccave นะครับ นี่ของสะสม อืม คู่กับตัวนี้เลย Iron Man อืมก็หนักพอดูตัวนี้ จะมีทั้งพลาสติกและเหล็กนะครับ ตรงหน้านี้ก็จะเป็นหน้าปก สวยงาม นี่จะอยู่ตรงนี้ กล่องสวยงามมาก นี่ พระเอกของเรา Hulkbuster นี่ครับผม สีสวยรายละเอียดสมจริง จะมี Iron Man อยู่ข้างใน กดข้างหลังจะเปิดหน้าอกได้ตรงนี้ เป็นเหล็กหนักๆด้วยนะครับ ทำดีทีเดียวสวยทีเดียว วันหยุดว่างๆเล่นของเล่นดีกว่า ละเอียดสมจริงเหมือนในหนังเลย สามารถเปิดไฟได้นะครับแต่อย่ายุ่งยากหน่อย แกะหลายส่วนอยู่ มือขยับได้ Hulkbuster ตัวนี้จะอยู่ในภาคสองนะครับ Age of Ultron ที่ต่อสู้กับ ฮัก ช่วงกลางเรื่อง นี่ไอรอนแมน โอเคครับ ก็ รีวิว ของเล่นนิดๆหน่อยๆวันนี้คลิปที่สองของช่อง ฝากติดตามด้วยนะครับผม ธงคำ Happy channel